สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมพบกับรายการกุญแจสู่โลกการเงินกับผมหฤทธิ์วรโชติรุ่งเรือง รายการกุญแจสู่โลกการเงินเป็นรายการที่จะนำเสนอสาระความรู้ด้านการเงินการลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ เรามีนักลงทุนรุ่นใหม่หลายคนนะครับให้ความสนใจที่อยากจะ เป็นเทรดเดอร์หรือเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ธนพัฒน์ธนิชนนท์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรด้านการลงทุน Wealth Formation Academy ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ ก็มีนักลงทุนรุ่นใหม่หลายคนนะครับที่มีความสนใจที่จะเข้ามาในกลุ่มของตลาด Stock Option Forex แต่ทีนี้การที่จะมาเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้นั้นเขามีแนวคิดกันยังไงครับอาจารย์
คือเทรดเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยพูดถึงกันเยอะนะครับหลายคนก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากที่จะเป็นเทรดเดอร์เพราะ ในความใฝ่ฝันของพวกเขาก็คือ มันเป็นอาชีพที่มีความสุขคือมีเพียงแค่โน้ตบุ๊กมีเพียงแค่อินเทอร์เน็ต
ครับ
แค่นี้ก็สามารถใช้ทำงานทำเงินได้แล้ว
ครับ
ไม่มาต้องคอยวุ่นวายตื่นแต่เช้าไปทำงาน หรือว่าต้องมาปวดหัวกับเรื่องคนอยู่กับกราฟหุ้นดูชาร์ตแล้วก็ทำราคาไม่ต้องเครียดไม่ต้องวุ่นวาย
ครับ
ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองภาพตรงนี้แล้วก็อยากที่จะเข้าสู่เส้นทางของการเป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์
ครับ
นะครับแต่การคิดอย่างนี้เนี่ย บางครั้งมันก็อาจจะเป็นการมองที่ผลลัพธ์ของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
นะครับเหมือนกับ เราอาจจะเป็นคนที่อยู่บนพื้นดินแล้วก็มองคนที่เขาปีนไปถึงยอดเขาสำเร็จแล้ว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วกว่าที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการศึกษาผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาเยอะใช้ความพยายามกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ฝันอยากเป็นเทรดเดอร์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ล้มเลิกกลางคันไปก่อนเพราะว่า ไม่ได้มีความพยายามไม่ได้มีความมุ่งมั่นมากเพียงพอที่จะเอาชนะอุปสรรค
ครับ
ดังนั้นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยจึงไม่ได้มีอยู่เยอะ
ครับ
นะครับก็อันนี้ก็อยากแชร์มุมมองว่าถ้าใครที่อยากเป็นเทรดเดอร์อย่ามองแต่ จุด เรียกว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเดียวต้องมองดูวิธีการถึงกระบวนการกว่าที่จะไปเป็นเทรดเดอร์ด้วย
ครับ ครับอาจารย์ครับและทีนี้การเป็นเทรดเดอร์หรือนักลงทุนนะ เขามี ที่ดีเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับเขามีแนวคิดกันมีรูปแบบกันยังไง
คืออย่างหนึ่งเนี่ยการจะเป็นเทรดเดอร์ได้ต้องศึกษาข้อมูลด้านความรู้การเงินการลงทุนเนี่ยมาอย่างดีพอสมควรแล้วก็ศึกษาอย่างต่อเนื่องจากนั้นนะครับก็ใช้ความพยายาม
ครับ
ในการศึกษาเรื่องการเทรดหารูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเองจนได้แล้วมุ่งมั่นกับสิ่งนั้นทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จ
แล้วยากไหมครับอาจารย์การที่จะเป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์ที่ จะทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จ
คือถามว่าการจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยไม่ยาก
ครับ
แต่การจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ง่าย
ครับ
นะครับถ้าถามความแตกต่างระหว่างเทรดเดอร์กับนักลงทุนเนี่ยคือเทรดเดอร์เราจะพูดถึงสไตล์การลงทุนแบบหนึ่งซึ่งเน้นรูปแบบการซื้อขายทำกำไรคือซื้อมาขายไปซื้อแพงซื้อถูกขายแพงอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็บอกได้ว่าเทรดเดอร์เป็นรูปแบบหนึ่งของการลงทุนแต่ถ้านักลงทุนในภาพกว้างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงต้องเน้นส่วนต่างราคาหรือ
ครับ
Capital Gain อย่างเดียวอาจจะมีการลงทุนในแง่ของดอกเบี้ยในแง่ของเงินปันผลเพิ่มเติมด้วย
ครับและทีนี้คนแบบไหนล่ะครับอาจารย์ครับ ที่เขาจะเป็นเทรดเดอร์แล้วประสบความสำเร็จได้
อย่างน้อยเนี่ยต้องมีความอดทนนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ศึกษาข้อมูลอย่างต่อเนื่องด้วยและที่สำคัญมากๆข้อหนึ่งคือต้องมีวินัยในการลงทุน
ครับอาจารย์ครับเคยได้ยินไหมฮะบางคนที่เขาเป็นเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จก็มีเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบกับความล้มเหลวก็มีแต่คนส่วนใหญ่ ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเวลาทำกำไรได้ก็จะมาคุยกันแต่เวลาทำกำไรไม่ได้ก็ไม่ได้มาพูดถึงกันหรือบางคนเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนสอนเกี่ยวกับเรื่องการเทรดอยู่แต่ก็ไม่เคยลงทุนเลยไม่เคยเทรดเลยอาจารย์คิดว่ายังไงฮะ
ไม่แน่ใจว่าอย่างนั้นมีจริงหรือเปล่าแต่ว่าโดยมันผมว่าคงไม่ใช่เฉพาะในเรื่องแวดวงการลงทุนนะครับในเรื่องของธุรกิจหลายอย่างก็คงเป็นเหมือนกันที่ว่า
ครับ ครับ
เวลาที่ ประสบความสำเร็จหรือมีกำไรแหมมันก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจก็ต้องอยากโชว์อยากคุยอยากอวดกันหน่อย
ครับ
แต่เวลาที่ล้มเหลวหรือขาดทุน บางครั้งก็อาจจะรู้สึกเสียหน้าพวกนี้ก็จะเก็บตัวเงียบๆเวลาที่ขาดทุนแล้วก็ไม่ค่อยคุยกัน เลยทำให้เรามักจะเห็นแต่ในภาพเชิงบวกมากกว่านะครับซึ่ง
ครับ
อาจจะทำให้มองภาพในเรื่องของธุรกิจหรือการลงทุนเนี่ยผิดไป
ครับและอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ครับปัจจัยพื้นฐานและเทคนิค พวกนี้มีความสำคัญในเรื่องการลงทุนนะอาจารย์แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่สนใจปัจจัยพื้นฐานแต่เขาสนใจแต่เรื่องเทคนิคก็ทำตัวเหมือนเป็นคนหลงเทคนิคไปเลย
เรื่องการลงทุนเนี่ยจริงๆก็มีหลากหลายสไตล์มาก
ครับ
คงไม่ได้บอกว่าแบบไหนที่เป็นแบบที่ถูกต้องหรือแบบไหนที่เป็นแบบที่ผิดนะครับเพราะคนประสบความสำเร็จก็มีหลากหลายรูปแบบเหมือนกันไม่ได้มีหนทางเดียวแต่ถ้าเราพูดถึงสไตล์ของเทรดเดอร์หรือนักลงทุนที่เน้นปัจจัยทางเทคนิค
ครับ ครับ
พื้นฐานของนักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความเชื่อกันว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานข่าวต่างๆยอดขายกำไรการเติบโตมันรวบรวมไว้หมดแล้วแล้วก็แสดงออกมาในราคาและปริมาณของการซื้อขายหุ้นนะครับดังนั้น
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปดูอย่างอื่นให้วุ่นวาย
ครับ
ดูแค่ตัวกราฟหรือชาร์ตอย่างเดียวซึ่งเป็นผลลัพธ์ ของ สิ่งต่างๆที่มันรวมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่เน้นในสไตล์ของเทคนิคเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาและปริมาณการซื้อขายนะครับโดยจะเอาสิ่งเหล่านี้มาดูเพื่อหาแนวโน้มการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น
ครับ ครับ
นะครับและนักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความเชื่อกันว่าการเคลื่อนไหวของราคาเหล่านี้เนี่ยมีรูปแบบที่ชัดเจนมีเป็นแพทเทิร์นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต มันจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้นการที่ศึกษาชาร์ตต่างๆหรือรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาในอดีตจึงน่าจะมีส่วนช่วยในการทำนายอนาคตหรือแนวโน้มของตัวหุ้นนั้นได้
ครับอาจารย์ครับอย่างที่อาจารย์พูดมาก็ถูกนะครับอาจารย์ครับแต่บางคน เขาก็ไม่เชื่อเรื่องเทคนิคนะเขาก็คิดว่าเทคนิคนี้มันสร้างขึ้นมาเพื่อมาหลอกนักลงทุนหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยถ้าไปถามกับนักลงทุนที่เขาเน้นในเรื่องทางเทคนิคเนี่ยอาจจะมีเรื่องได้ต้องระวังนิดนึง
ครับ
นะครับคือแต่ถ้าไปถามกลุ่มนักลงทุนที่เขาเน้นพวกปัจจัยพื้นฐานนะครับหลายๆคนพวกนี้ก็จะไม่เชื่อเรื่องทางเทคนิค
ครับ
เพราะมันก็จะมีงานวิจัยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาบอกว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยไม่ได้ให้แนวทางหรือความการช่วยทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำไม่ได้ทำให้โอกาสชนะเนี่ยเกินครึ่งดังนั้นจึงไม่ต่างกับ การโยนหัวก้อยนะครับบางคนก็จะเชื่อแบบนี้นะครับแต่หลายๆคนก็ออกมาขัดแย้งเหมือนกันบอกว่า แม้เทคนิคเองเนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยทำนายราคา ได้จริง
ครับ
แต่ถ้ามันมีคนที่ศึกษาทางเทคนิคเหมือนกัน
ครับ
ใช้กันเยอะๆนะครับอย่างเช่นนักลงทุน10คน สนใจทางเทคนิคแล้ว8คนดูเทคนิคตัวเดียวกัน
ครับ
กลายเป็นว่าเทคนิคนั้นเนี่ยถ้ามีคนใช้เยอะๆอาจจะกลายเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้
ครับ
เหมือนกับที่มีคนบอกเวลาข่าวลือเนี่ยแม้ตอนเริ่มต้นมันเป็นข่าวไม่จริงแต่พอคนลือกันไปมากๆมากๆแล้วเนี่ยพูดกันไปพูดกันมาสุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นเรื่องจริงได้
ครับอันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ
ครับ
ครับเราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาตามกันในช่วงที่2ครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า 10 ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่2ของรายการ เมื่อกี้เราคุยกันในเรื่องเทคนิคผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาให้ความสนใจในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานนี่เป็นยังไงครับอาจารย์ฮะ
คือเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องปัจจัยพื้นฐานนิดนึงนะครับ หลักการของนักลงทุนที่เน้นในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
ครับ
จะทำการวิเคราะห์ว่าหุ้นของตัวบริษัทที่เราสนใจอยู่นี้เนี่ยมีราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ราคาที่เหมาะสมตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น intrinsic value
ครับ
หรือมูลค่าที่แท้จริง ราคาตรงนี้จะหามาจากการที่ดูข้อมูลทั้งในเชิงของตัวเลขของบริษัท เช่นกำไรยอดขายหรืองบการเงินนะครับ รวมถึงข้อมูลที่เป็นเชิงคุณภาพ เช่น ผู้บริหารเก่งไหมทิศทางอุตสาหกรรมเป็นยังไง
ครับ
นะครับนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาประเมินเพื่อหาราคาหุ้นที่ควรจะเป็นในอนาคต
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็จะนำราคาหุ้นที่ หามาได้มาเปรียบเทียบกับราคาในตลาดปัจจุบัน แล้วดูว่าเราควรจะซื้อหุ้นตัวนั้นไหม
ครับ
ยกตัวอย่าง สมมุติหุ้นของบริษัท ABC
ครับ
นะครับ นักวิเคราะห์คนหนึ่งดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็หาข้อมูลต่างๆ และพบว่าราคาที่เหมาะสมของหุ้น ABC ตัวนี้ควรจะอยู่ที่ 100 บาท
ครับ
แล้วก็มาดูราคาในตลาดหุ้นปัจจุบัน ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยราคาซื้อขายอยู่กันที่ประมาณ 50 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนักลงทุนสไตล์ปัจจัยพื้นฐานจะเข้าไปซื้อหุ้น เพราะราคามันถูกกว่ามูลค่าความเป็นจริงที่เขาคิดไว้
ครับ
นะครับ ดังนั้นจะเข้าไปซื้อหุ้น แล้วก็คิดว่าในอนาคตมูลค่าของราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนความเป็นจริงก็คือจะไปหาที่ 100 บาทได้
ครับ
นะครับ สไตล์แบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะเรียกว่าเป็น value investor
ครับ
คือ ดูหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีๆ และเข้าไปถือไว้เพื่อที่อนาคตมันจะมีโอกาสเติบโตขึ้นไป
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งนักลงทุนในสไตล์ของ value investor ชื่อดังที่สุดในโลก อันนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักคือคุณ
วอร์เรน บัฟเฟตต์
ใช่ครับ คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีหุ้นอันดับหนึ่งของโลกซึ่ง
ครับ
สไตล์การลงทุนของเขาเนี่ยจะเน้นหาหุ้นของบริษัทที่ดีๆ ในราคาที่เหมาะสมนะครับ คือราคาไม่แพงเกินไปก็เข้าไปซื้อ แล้วก็ถือยาวเพื่อรอรับการเติบโตของมันไปเรื่อย ๆ ในอนาคต
ครับ
นะครับ แต่ว่าในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีอีกแขนงหนึ่งที่แยกออกมา เรียกว่าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนเน้นกับพวกข่าวหรืออีเวนต์ต่างๆนะครับ พวกข่าวต่างๆ พวกนี้จะยกตัวอย่างเช่น การประกาศผลประกอบการ หรือการควบรวมกิจการนะครับข่าวพวกนี้จะมีผลกระทบกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ ครับ
จึงทำให้บางคนถ้าพวก ชอบเล่นสั้น แต่อยากดูปัจจัยพื้นฐานก็จะเข้ามาเก็งกับข่าวพวกนี้ แล้วก็ หาเรียกว่าผลตอบแทนในช่วงสั้น ๆ นี้ได้
อาจารย์ครับผมเคยเห็นบางคนนี่เขาซื้อหุ้นเก็บไว้จนชั่วชีวิตเลย มันมีหุ้นมันไม่น่าขายเลยหรือว่ายังไงฮะ
คือตราบใดก็ตามนะครับถ้าเราพบว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยยังน่าจะมีราคาสูงขึ้นไปได้ต่อเนื่องเรื่อยๆคือมีการเติบโตได้อย่างดี
ครับ
และเรายังไม่เจอหุ้นตัวอื่นหรือโอกาสอื่นที่มันดีกว่านี้ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ถือไว้เรื่อยๆก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีโอกาสทำกำไรให้เราได้ต่อไป
ครับ ครับก็ยังถือว่าเก็บไว้ได้ แล้วทีนี้ในส่วนของเรื่องจิตวิทยาในเรื่องของการลงทุนหรือการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงฮะอาจารย์
จริงๆต้องบอกว่าสำคัญมากคือจิตวิทยาเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาพฤติกรรมของนักลงทุน
ครับ
ที่มีต่อภาวะการเปลี่ยนแปลงของหุ้นนะครับอย่างถ้าเราพูดโดยเหตุโดยผลเนี่ย เวลาที่หุ้นราคาถูกๆเราควรจะเป็นฝ่ายซื้อ
ครับ
และนำไปขายในเวลาที่หุ้นราคาแพงๆนะครับแต่ภาวะจิตวิทยาเรื่องเกี่ยวกับความโลภและความกลัวเนี่ยมักจะทำให้เราทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ภาวะตลาดหุ้นไม่ดีหุ้นตกเยอะ ถ้าพื้นฐานหุ้นเนี่ยจริงๆยังไม่เปลี่ยนแปลงเวลานั้นเนี่ยสมควรเป็นเวลาที่จะซื้อหุ้นถูกไหมครับ
ครับ
แต่นักลงทุนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะไม่กล้าซื้อหุ้นเพราะกลัวว่าซื้อแล้วหุ้นจะตกลงไปอีก
ครับ
นะครับและอีกแนวทางหนึ่งอีกในหนึ่งก็คือเวลาถ้าเกิดภาวะตลาดดีแล้วหุ้นขึ้นมากๆเวลานั้นเนี่ยช่วงที่หุ้นราคาเริ่มแพงแล้วเนี่ยปกติช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ควรซื้อหุ้น
ครับ
แต่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะทำตรงกันข้าม ด้วยความโลภ
ครับ
เพราะคือเขาจะเข้าไปซื้อหุ้นช่วงนั้นเพราะกลัวว่าถ้าซื้อไม่ทัน แล้วจะตกรถไฟก็เสียโอกาสนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยก็จะทำให้เราไม่ได้อ่อนไหวไปตามภาวะตลาดที่มากเกินไปทำในสิ่งที่มันมีเหตุมีผลแล้วก็
ครับ
จะทำให้เรามีโอกาสที่จะสำเร็จได้
ครับอาจารย์ครับมันมีการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งเทรดโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องจิตวิทยาโดยใช้ robot เข้ามาเทรดเนี่ย อาจารย์คิดว่ายังไงฮะ
จริงๆก็มีคนพูดถึงเรื่อง robot กันเยอะนะครับทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ
ครับ
ลักษณะของ robot เนี่ยเราจะพูดถึงหมายถึงตัวซอฟต์แวร์ในการลงทุนที่จะช่วยในการหาจุดเข้าจุดออกในการซื้อขายนะครับหลายๆที่จะโฆษณาว่า มันสามารถให้เปอร์เซ็นต์ในการชนะเนี่ยได้ถึง 70-80% ขึ้นไป
ครับ
ซึ่ง โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ลองกับพวกนี้จริงๆนะครับแต่ว่าก็มีเพื่อนฝูงหลายคนที่เขาลองทดลองซื้อโปรแกรมหรือระบบในการเทรดเนี่ยเอามาใช้จริง
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อยได้เป็นอย่างที่โฆษณาสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่า เวลาโฆษณาบางครั้งเขาก็อาจจะโชว์แต่เวลาชนะ <laughs> แต่อาจจะไม่ได้โชว์เวลาแพ้แล้วก็ โดยประสบการณ์เองเนี่ยผมก็คิดว่าในการลงทุนเนี่ยมันอาจจะไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่สามารถทำกำไรได้ตลอดไป เราต้องมีการศึกษาหาข้อมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อปรับเปลี่ยนให้ตามทันตามสถานการณ์ที่มันเป็น
ครับนั่นก็จริงอย่างที่อาจารย์พูดนะครับอาจารย์ครับทีนี้นักลงทุนรุ่นใหม่นะฮะที่เขาสนใจอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย อาจารย์มีข้อคิดมีอะไรที่จะแนะนำให้กับทางคุณผู้ชมเขาบ้าง
ครับ คือถ้าพูดถึงทฤษฎีการลงทุนสมัยใหม่ที่แนะนำนะครับ บอกว่านักลงทุนควรจะศึกษาทั้งใน 2 เรื่องคือปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิค
ครับ
ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยศึกษาเพื่อ ในการคัดกรองตัวหุ้นขึ้นมา เพื่อที่จะเลือกลงทุน จากนั้นเนี่ยใช้ปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาเพื่อหาจังหวะในการซื้อขายของหุ้นตัวนั้นนะครับ ก็การศึกษาไว้ทั้ง2แนวเนี่ยก็ไม่ได้เสียหาย แล้วก็พัฒนาในเรื่อง skill เรื่อง ประสบการณ์ต่อไปนะครับ แต่ว่าผมก็เน้นย้ำอย่างหนึ่งว่านักลงทุนหรือเทรดเดอร์ที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยควรจะมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 4 อย่าง
ครับ
นะครับ 1 คือต้องมีกลยุทธ์ในการลงทุนที่ดี
ครับ
คำว่ากลยุทธ์นี่คือรวม ต้องมีความเข้าใจเป็นอย่างดีก่อน ถึงจะกำหนดกลยุทธ์ที่ดีได้นะครับ
ครับ
2 ต้องมีการบริหารความเสี่ยงหรือการจัดการการเงินที่ดี
ครับ
3 อันนี้สำคัญมากๆ ต้องมีวินัยในการลงทุน
ครับ
และ 4 ต้องเข้าใจเรื่องจิตวิทยาการลงทุนด้วย
ครับ
ก็ 4 องค์ประกอบนี้ก็น่าจะช่วยให้นักลงทุนเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จได้
อันนี้เป็นคำแนะนำจากอาจารย์นะที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเดี๋ยวเรามาพบกันครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า 10 ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคุยกันค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องของการคิดและคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อประกัน แต่ละคนนั้นควรจะซื้ออยู่ในปริมาณสักเท่าไหร่ดีอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์มีอะไรที่จะแนะนำฮะ
ครับคือที่เราค้างกันไว้นะครับว่าควรจะซื้อประกันสักเท่าไหร่ผมก็มีแนวคิดอยู่2อย่างที่ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ1คือใช้เรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็2คือการซื้อตามหลักความจำเป็น
ครับ ครับ
มาดูเรื่องแรกคำว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจหมายถึงอะไรนะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยหมายถึงคนคนหนึ่งนะครับในอนาคตเนี่ยเขามีความสามารถที่จะสร้างรายได้มากอีกเท่าไหร่ก็ทำประกันคุ้มครองตามความสามารถของเขา
ครับ ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นคนอายุ30ปัจจุบันมีรายได้ปีละ 500,000 บาท
ครับ
ถ้าคิดแบบง่ายๆนะครับคนคนนี้จะทำงานได้อีกประมาณสัก30ปี
ครับ
ก็ปีละ 500,000 คูณ30ปีก็จะเป็นวงเงินทั้งหมด15ล้านบาท
ฮะ
อันนี้คือมูลค่าของคนคนนั้นที่จะทำได้ในอนาคต
ครับ
ถ้าจะซื้อประกันเพื่อปกป้องค่าตัวของตัวเองก็อาจจะซื้อที่มูลค่าที่คิดว่าสามารถทำได้นะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือมีคนทำให้เสียชีวิตเวลาฟ้องร้องกันเนี่ยเขาจะใช้หลักการนี้
ครับ
คือดูว่าคนคนนั้น มีความสามารถที่จะสร้างรายได้มากเท่าไหร่ในอนาคต
ครับ
นะครับแต่ วิธีนี้เนี่ยมีข้อเสียคืออย่างถ้าคนคนหนึ่งจะทำประกันสัก15ล้านเนี่ยก็คงต้องจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
เพราะเบี้ยประกันในไทยต้องถือว่าค่อนข้างแพง
ครับ
ก็อาจจะใช้แนวคิดอีกวิธีหนึ่งเข้ามาช่วยก็คือเรื่องของการทำประกันตามความจำเป็น
ครับ
ความจำเป็นคืออะไรนะครับสมมุติหากคนคนหนึ่งเนี่ยเขามีรายจ่ายของครอบครัว ทั้งภรรยาและลูกหรือบุพการีพ่อแม่ที่ต้องดูแลรวมเดือนหนึ่งเนี่ยสมมุติสัก 20,000 บาท ปีหนึ่งก็คือคูณ12เข้าไปคือ 240,000 นะครับถ้าคนคนนี้เนี่ยจะทำประกันเผื่อไว้เพื่อคุ้มครองคนข้างหลังเหล่านี้
ครับ
ต่อไปให้เขามีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติอีกสัก20ปี คนคนนี้ก็จะต้องทำประกัน 240,000 คูณ20เท่ากับ 4,800,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้ามีเงินเก็บอย่างถ้าเขามีเงินเก็บอยู่แล้วล้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เวลาทำประกันเพิ่มก็อาจจะทำที่แค่สัก3 ล้าน 8อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นหลักคิดนะครับให้เราลองเอาไปปรับใช้ในการที่ว่าเราจะทำหาทุนประกันของเรายังไงดีนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าจะเอาแบบละเอียดเนี่ยอาจจะต้องมีการคิดคำนวณเรื่องของเงินเฟ้อคิดคำนวณเรื่องของรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต
นำมาคิดให้หมด
อันนั้นก็อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่อันนี้เอาเป็นหลักการเบื้องต้น
ครับอย่างที่อาจารย์พูดมาเนี่ยถือว่าเป็นความรู้เป็นสิ่งที่ดีมากนะอาจารย์แต่ทีนี้ ทั้งคนซื้อและคนขายมีสักกี่คนที่เขาจะคิดอย่างอาจารย์
คือหลายๆคนนะครับ
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็ได้ฝั่งคนทำแล้วกัน
ครับ
คนทำเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะมองในเรื่องของรายจ่ายของเบี้ยประกันมาก่อน
ครับ
ผลประโยชน์จริงๆที่จะได้รับ
ครับ
ทำให้บางครั้งเวลาซื้อเนี่ย ไม่สามารถซื้อแล้วมันครอบคลุมผลประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้อง balance กันระหว่าง รายจ่ายเบี้ยประกันกับผลประโยชน์ที่จะได้รับต้องเอามาชั่งน้ำหนักกันว่า ทำแบบไหนถึงจะดีที่สุด
ครับอาจารย์ครับบางทีผมก็เห็นคนขายประกันพูดกันนะ คุณสามารถที่จะมีผลตอบแทนเป็นหลัก100 200 300หรือ 400% นะเท็จจริงมันเป็นยังไงฮะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการใช้การตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในการพูดถึงทุนประกันเช่น
ครับ
บางแบบอาจจะมีการ โฆษณาเรื่องผลตอบแทนว่าให้ผลตอบแทน 300% 400% ของทุนประกันซึ่ง
ครับ
จริงๆตรงนี้ คงเอามาคิดจริงจังไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะจริงๆเรื่องของประกันเนี่ยคือการที่เขาเอาเงินของเราไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำเป็นหลัก
ครับ
เช่นพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้นะครับหรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่จ่ายปันผลดีๆดังนั้นผลตอบแทนของสิ่งเหล่านี้เนี่ย ปีหนึ่งก็ที่ตกถึงมือเราเนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ 3% บวกลบแถวๆนี้
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าเราจะดูผลตอบแทนจริงๆเนี่ยเราควรจะดูกระแสเงินสดที่มันจะเกิดขึ้นจริงมากกว่าที่จะดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนจากทุนประกัน
ส่วนใหญ่ผมเห็นคนขายประกันเนี่ยจะพูดถึงแต่เรื่องการเก็บออมมากกว่าการที่จะป้องกันความเสี่ยงนะอาจารย์
ก็อย่างที่เราพูดกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเรื่องการทำประกันชีวิตเพื่อป้องกันความเสี่ยงเนี่ยโดยส่วนตัวผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆนะครับแล้วค่อยมาดูเรื่องการเก็บออมแล้วค่อยลงทุนกันต่อไป
ครับ อาจารย์ครับผมเห็นคนที่เขาซื้อประกันนะครับถึงครึ่งๆกลางๆแล้วก็ขาดส่งเป็นลักษณะอย่างนี้เยอะมากอาจารย์ครับ ทีนี้จะมีวิธี แนะนำยังไงครับอาจารย์
คือต้องบอกว่าคนที่ส่งเบี้ยประกันไปแค่อย่างแค่ปี2ปีแล้วไม่ได้ส่งต่อเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเสียประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
ทั้งตัวผู้ทำประกันเองเพราะทำในช่วงปี2ปีแรกเนี่ยเวลาจะขอเงินคืนหรืออะไรมันแทบไม่ได้อยู่แล้วนะครับขณะที่บริษัทประกันเองก็ไม่ได้กำไรเพราะ2ปีแรกบริษัทจะมีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำประกันเราต้องมองก่อนเพราะส่วนใหญ่ประกันเนี่ยเป็นเรื่องของโครงการระยะยาวนะครับต้องคิดให้รอบคอบก่อนว่า
ครับ
เราทำไปแล้วเราสามารถส่งเบี้ยต่อเนื่องได้ต่อไปไหมนะครับหรือในอนาคตเนี่ยจริงๆพอเวลาที่เราทำไปสักพัก สภาวะหรือสถานะของคนในแต่ละคนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ครับ
อย่างเช่นตอนทำตอนแรกโสด แต่ในอนาคตมีครอบครัว
ครับ
พวกนี้เนี่ยพอทำไปสักพักอาจจะต้องมีการนำกรมธรรม์มาทบทวนดู
ครับ
ว่าที่ส่งมาแล้วของเดิมแบบนี้เนี่ยยังครอบคลุมยังดีอยู่ไหม
ครับ
ยังสามารถปรับเปลี่ยน หรือปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นได้ไหมตรงนี้เนี่ยถ้ามีตัวแทนหรือคนที่เก่งๆที่มาดูให้จะช่วยทำให้เราเรียกว่าได้ผลประโยชน์เยอะขึ้นและอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องประกันลงได้
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับเรื่องประกันจริงมีอะไรอีกเยอะนะครับอาจารย์เราคุยกันในวันนี้ก็คงจะไม่จบนะฮะอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือสาระดีๆจากรายการกุญแจสู่โลกการเงิน ผมหฤษและอาจารย์ธนพัฒน์วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ